สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เจ้าบ่าวสวัสดีเพื่อเขามารับชมนะครับ โอ้งานเขาแล้วพี่น้อง เอาขึ้นนะครับ สามดวงนะครับเอาลงดวงหนึ่งนะครับไปแล้วครับ ลมเมื่อคืนแห้งคักนะครับสีเยือนนะครับขาดดวงหนึ่งนะครับ ติดตามนะครับโอ้จะปลาครับผม ไปครับผมไปนำวาวน้องกันครับผม ไปครับยังขาดนะครับสายเสือกมันผ่านมาอย่างนี้นะครับ ตรงสายซีกับตัวนี้นะครับอยู่กวยนะครับส่วนน้องชมพู่ขาดนะครับ ผ่านมาอย่างนี้นะครับ เราจะไปนำหาฝั่งนี้นะครับ ไปเปิดฝั่งนี้กันนะครับว่าเห็นบอนะครับตามไปเลยครับผมโอ้ งานเก่าครับลมนรกแตกนะครับ ไปครับผม ตกงานนะครับ เพราะว่าผ่านมาทางนี้ เห็นเห็นหมด ขาดว่าที่ตกแถวนี้นะครับ ครับไอ้คนแหงตัวเอ็นนะครับ เห็น ครับเกิดว่าผ่านมานี้นะครับการจะไปหนีนะครับ ตกจะทงนี้นะครับขึ้นว่านะครับเบิ้งทำไปเบิ้งอีกก่อนนะครับผม โอ้ โอ้ตกใส่เนาะบาทนี้ กงใหม่บ่เนาะ ไปนำปีก่อนครับทางหาจังไว้ครับโอ้ทางหลังมีแต่กงใหม่บาท ไปกันครับผม เออ ปันทงนี้มากแล้วนะครับ เจอแล้วครับ โอ้ มาก่อนนะครับ กาดเขาแล้วพี่น้องเอ้ยตกใจเนาะ เออเห็น ลมมันส่งมาทางพี่อาจจะไปพังพี่นะครับ ลักษณะลมนะครับ ก็ลม อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ยังบ่เห็นนะครับเอาไปอีกหน่อยนะครับ ใหม่เนาะอันนี้ไปกิโลหนึ่งแล้วครับผม ยังว่าได้พออยู่ ไปครับผมไปเบิ่งอีกครับ โอ้ไปสองกิโลแล้วพี่น้อง ไอ้ตกอยู่แถวนี้นะครับ พอแล้วพี่น้องพอแล้วพุ่น โอ้ยพลาพี่น้องสองกิโล เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วน้องชมพู่โอ้พลาอยู่ครับ ติดต้นไม้มาจังได พลา ถามหลังต้นไม้มานะครับ พอแล้วพี่น้อง โอ้ ตามทางเห็นนะครับ โอ้สองกิโลพี่น้อง มาไกลแห่ ซี่กันขานะครับเนี่ย ผ่านนี้มาจบเจือพี่น้องเอ้ย ตามลังดอนนี้มาโอ้ยังมีพลานะครับ บอกครูบาอาจารย์นะครับน้องชมพู่เฮานะครับ ขาดใช้ ชมพู่นะครับ เพียขาดนะครับ เกือบจำเขานะครับ ใกล้กับจุฬาครับผมสองห้อง จุฬายังตกไกลๆนะครับไปแบบไกลนะครับ โอ้ย ยังตัวนี้ก็ซ่านะครับ เกือบลงซ่านะครับเกือบมันขามพวกเนี้ยนะขามมาหนีมาได้นะครับโอ้ยน้ำเป็นจับเจือครับผม สองกิโลพอดี โอ้ยสมถือว่าเป็นว่าวครูบาอาจารย์นี่ดีครับผม โอ้ตามพอแล้วครับ อาจารย์คือเต่าครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเมื่อนี้ ทำว่าวแล้วครับ คลิปนี้ฝากสมิแล้วครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเบิ้งล่มนะครับล่มไปทางไหนตามไปทางนั้นนะครับผม มาทานคือเต่าครับผม